งานอาบน้ำเพ็ญเนี่ย แอดระนองเนี่ย มีแห่งเดียวในโลกในประเทศไทย เกิดขึ้นจากความคิดความเชื่อในสมัยโบราณนะครับว่าการที่ได้อาบน้ำเพ็ญในคืนเพ็ญเดือน 12 ประกอบพิธี พุทธาภิเษกพิธีการต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วย ความเข้มข้น เข้มขลัง นะครับก็จะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ปีนี้ทางจังหวัดเลยเข้ามาเป็นเจ้าภาพเป็นปีแรกนะครับ แล้วก็ในโอกาสต่อไปก็คงจะมีการ ขยับการทำงานให้มันเป็นงาน ประเพณีงานหลัก ที่ให้มันแกรนด์ยิ่งขึ้นและจะจัดต่อเนื่องต่อไปครับ
กิจกรรมอาบน้ำเพ็ญแอดระนองนะครับเป็นปีที่4นะครับก็เป็นปีที่ ปีนี้ก็สร้างเรื่องความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความเข้มขลังในการจัดงานนะครับซึ่งทุกปีเราบอกได้ว่าระนองนี่เป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่จัดการอาบน้ำเพ็ญแอดระนองจะมีร้านอาหารกว่า50ร้านซึ่งเป็นร้านอาหารที่ชาวระนองยินดีนำเสนอเป็นของพื้นเมือง
ที่จังหวัดระนอง ไม่ต้องรอแต่ต้องมาเพราะมาแล้วเงินไหลนองทองไหลมาความเป็นมาของอาบน้ำเพ็ญท่านทราบกันอยู่แล้วแต่ผมจะมาย้ำว่าที่ระนองนั้นพลังแห่งจันทรา คงคา พื้นพระสุธาและทิพยมนตรารวมเป็นหนึ่งเดียวณที่แห่งนี้ เมื่อเวลาเที่ยงคืนตรง องค์จันทราเทพสาดส่องลงสู่บ่อน้ำรักษวาริน ซึ่งมีองค์พระแม่คงคาและนาคาปกปักรักษา พลังแห่งน้ำแร่ที่ขึ้นมาจากพื้นพระสุธา และทิพยมนตราที่อ่านโดยพระอาจารย์เกจิอาจารย์ทุกท่าน นี่คือความ พลังแห่งความสุขพลังแห่งความสงบร่มเย็นและพลังแห่งความมั่งคั่งอุดม
พระพุทธังบังเกิดเปิดโลกพระอรหันต์ พระธัมมังบังเกิดเปิดโลกพระอรหันต์ พระสังฆังบังเกิดเปิดโลกพระอรหันต์ ว่านะเปิด โมเปิดพุทธเปิดถาเปิดยะเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยนะมะพะทะเปิดด้วย มะอะอู
ตัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติ
สัพพาสิวิสชาเตนังเทียพมันตาคทังวิยยันนาเสติวิสังโฆตังเสสัญจาปิปริสยังอาณาเขตามหิสัพพะทัสสัพพทาสัพพปานินางสัพพโสปินิว เรติปริตันตัมพนามาเห วิโลปาเคหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมชพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจาปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปาเทหิเมเมตังเมตังพหุปาเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิติปาทะโกมามังจตุปาโทหิงสิมามังหิงสิพหุปาโทสัพเพ ตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพ ทานินาสันตุมาเกจิปาปมาขมาอาปมาโนพุทโธอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆปมาณวันตานิเสเรงสปานิอหิเวชิ กาสตปเทอุนานาภิสรโพโมสิกากตาเมรากตาเมปริตาปเตกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง